เดี๋ยวเขาไปเอารถนะให้รออยู่นี่นะ
เขามาดูต้นไม้พอดีต้นไม้แปลกดีเนาะเธอดูสิเธอเคยเห็นไหมเนี่ยโอ้ไม่เคยเห็นเลย
โอ้เขาไม่เคยเห็นอ่ะดูรอดูรอเดี๋ยวเขาไปเอารถก่อน
เขาเดินตามผีเสื้อ
<laughs> ผีเสื้ออยู่ไหนไม่มีเลย
เสื้อมัน เมื่อกี้น่ะเขาเดินมาดู
อ๋อ โอเคโอเคเธอรออยู่นี่นะ
ยืนรออยู่นี่
โอเคโอเครออยู่นั่นแหละ <laughs> ไปไหน ไปไหนจะไปไหน
เธอลืมเอาน้ำเขาก็เลยเอาน้ำมาให้
เอามาเอามากินหน่อย เอามามา
เขากลัวเธอหิวน้ำเขาก็เลยเอาน้ำให้
โอ้พอดีเลยขึ้นรถพอดีบอกว่ารออยู่นู่นรออยู่นู่น
เขาก็ลอยนี่ไง
โอ้ยเธอคิดถึงเขานะเธอตามออกมาไม่ไม่
ไม่ ไม่จริง
ไม่ไม่ไม่
แต่ที่จอดรถมันไกลเขากลัวเธอเดินแล้วเหนื่อย เขากลัวเธอหิวน้ำเขาก็เลยเอาน้ำมาให้เธอนี่ไง
ใช่เหรอ
ใช่
มา มาขนาดนี้แล้วก็ไปเลย เห็นไหม ไม่เหนื่อยหรอก จะเดินตามผีเสื้อนี่
ใช่ผีเสื้อ เขาเดินตามผีเสื้อ